สวัสดีครับพี่ๆลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองนนทบุรีงามวงศ์วานยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ได้รับเคสเข้ามานะครับเป็น Nissan Sylphy นะครับ เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์เลือกใช้ยางโอตานิ kc2000 ขนาด 205/55R16 นะครับต้องแจ้งกันแบบนี้ว่าโอตานิไม่ได้ผลิตยางขนาดตรงรุ่นของ Nissan Sylphy นะครับคือขนาด 195/60 16 นะฮะไม่ได้ผลิตเลยจึงจำเป็นจะต้องใช้ยางขนาดใกล้เคียงเดิมนะครับคือขนาด 205/55R16 นะครับตัวนี้จะหน้ายางกว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับขนาดใกล้เคียงเดิมนะครับความสูงใกล้เคียงเดิมต่ำลงเล็กน้อยสามารถใช้ทดแทนกันได้เลยตัวนี้จะเป็นสเปค ZR ด้วยนะครับคือเป็นความเร็วสูงนะครับสำหรับพี่ที่ไม่ได้ขับรถเร็วก็สามารถใส่ได้นะครับเวลาติดตั้งออกมาก็ความสูงขนาดเท่านี้เลยนะครับเต็มซุ้มน่าใช้ดูดีนะครับการติดตั้งนะครับเป็น จุดเหลืองตรงจุ๊บนะครับถูกต้องนะครับ จุดเหลืองตรงจุ๊บถูกต้องนะครับผมยางไหลปี 2021 นะครับ นะครับ 2021 นะครับปีนี้ปีคศ 2021 นะครับ แล้วก็ เป็นการติดตั้งแบบไร้รอย 100% นะครับเดี๋ยว ตอนนี้ถ่วงล้อเรียบร้อยแล้วเป็นระบบ dynamic นะครับส่งเสริมการ ควบคุมที่ความเร็วสูงนะครับ ย่านความเร็วต่ำก็วิ่งได้ดีนะครับออกตัวได้ดีล้อไม่สั่นนะครับพวงมาลัยไม่สั่น นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอตั้งศูนย์นะครับด้วยเครื่อง Hunter นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับตรงนี้ตั้งศูนย์แม่นยำนะครับผมเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ Nissan Sylphy นะครับกำลังเข้ารับบริการ ตั้งศูนย์นะครับด้วยเครื่อง Hunter นะครับอันนี้ เท่าที่พี่ลูกค้าแจ้งมานะครับบอกว่า เปลี่ยนยางไม่ต้องตั้งศูนย์ก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน ถามว่าเปลี่ยนยางแล้วเนี่ยต้องตั้งศูนย์ไหมนะครับเพราะว่า ยางชุดเก่าขับมาตรงดีนะไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวอ่านค่ากัน ตอนนี้เรากำลังตั้งศูนย์นิสสันซิลฟี่นะครับที่เข้ารับบริการเปลี่ยนยางโอตานิขนาด 205/55R16 นะครับโดยเครื่อง Hunter นะครับอันนี้ลูกค้าแจ้งว่าไม่ต้องตั้งศูนย์ก็ได้นะครับถ้าเปลี่ยนยาง ครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าที่วิ่งตรงเนี่ยเราวิ่งมาตลอดใช้งานมา 3-4 หมื่นโลเนี่ย ก่อนมาเปลี่ยนยางชุดเนี้ยนะครับที่เคยวิ่งตรงเนี่ยครับเครื่องตั้งศูนย์จะว่ายังไงครับ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้น้องกำลังปรับอยู่นะครับ ตอนแรกเพี้ยนสีแดงเลยนะฮะ นี่แหละครับที่รู้สึกว่าตรงนะครับเรา รู้สึกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องดูตามค่าที่อ่านได้นะครับจริงๆแล้วด้านขวาล่างจริงๆก็เพี้ยนนะฮะอันนี้ ช่างเจมส์กำลัง ปรับตั้งลงไปแล้วนะครับทำงานไวมากครับ ไวแต่ไม่มั่วนะครับ แม่นแบบไม่มั่วนะครับ มีอะไรเห็นอะไรทักกันตรงๆครับ ไม่มีการหมกนะครับเราทำงานตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ confirm ได้นะครับเนาะว่าเปลี่ยนยางก็ต้องตั้งศูนย์นะครับ อันนี้จำเป็นนะ เพราะว่าจะได้เป็นการรักษาสภาพยางให้ใช้งานได้จนจบอายุนะครับ สลับยางได้ตามระยะนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ารับบริการนะครับ เปลี่ยนยางที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับ ครบ4เส้นก็มีบริการสลับยางถ่วงล้อนะครับ ให้ทุกๆ 10,000 โลนะครับ เติมลมยางไนโตรเจนฟรีนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ฟรีนะครับด้วยเครื่องฮันเตอร์นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับ อันนี้ดูแลด้วยช่างชำนาญการนะครับ ผมคนนี้แม่นมากนะครับ ปรับ caster camber นะครับ มือเทพเลยนะครับ มือหนึ่งของเรานะครับ มาดูค่าสวยๆนะฮะเขียวทั้งกระดานนะครับ อันนี้แจ่มครับ อันนี้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ปล่อยมือก็ตรง นะครับ กินน้ำได้กินกาแฟได้นะครับ ขับสบายๆนะครับโอเคนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สะดวกเข้ารับบริการนะครับ สนใจเข้ารับบริการที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ โทร 0865691915 นะครับ อยู่ไกลไม่เป็นไรนะครับ อยู่ไกลไม่เป็นไร ถ้าสะดวกเข้ามาเรียนเชิญ แต่ถ้าเกิดจะปรึกษาปัญหานะครับ ก็โทรเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ อธิบายได้ แก้ไขได้ช่วยกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ